น้องเขาตำบักหุ่งถึงเจ้า อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง ตำมะละกอ ตำยิบหนึ่ง อืม
ท่านบ่ใส่มักเล่นมักลั่นบ่มัก
น้ำลายแตก
เอาเดี๋ยวมาใส่กับพี่น้องเอ้ยชิมก่อน ใส่มะกอกได้
ใส่มะกอกบ่จะกินมะกอกพี่น้องจะนำมะกอก
อ่ะ น้ำมัน อืมข้าวเนาะ
นำมะกอกเขาคั่นเอาแต่เนื้อมาเลยใส่ตู้เย็นเมียนนะเด้
ไอ้อู้
อุกันบ่เกต ผักคะแต่ว่านี่ก็ยังอยู่ว่าสิกินตำบักหุ่งแต่ว่านี่ก็อิ่มพักกันอิ่มก็เลยยังบ่ทันได้กินมากินมื้อนี้ถึงเจ้าเอ้ย
อืมปั่นกัน
ผู้เว้าอยู่นี่ก็กำลังลดหุ่น
สีแหล่ๆเลย
ตำใส่มะกอกนี่สิแหละๆแบบนี้แหละ
อืม
ไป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 กินมาดิ
นะ เอา
อืมหยิบหนึ่ง เอาบ่หมดดอกอันนี้กะ
ไปดิ
ตำหลายกินหลายต้องหลายคนกินจังแซ่บตำบักหุ่ง
ไม่ใส่สิลายไม่ใส่
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องมามากินตำบักหุ่งสะอมสะอมกำบักใหญ่ๆสะอมมื้อวานนี่ชุมเจ้า ตำบักหุ่งก็ตำน้อยเดียวบ่ได้ตำหลาย ตำพอได้กินตำหลายมันกินบ่หมด เสียดายผักสะอมมื้อวานนี่ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงกับตำบักหุ่ง พี่เขาก็ลงมาเฮือนน้องข้อยไปแล้วเจ้าอยู่เฮือนก็อยู่ผู้เดียวอยู่เฮือนแม่ข้อย ก็เลยลงมาหลิ้นพี่ มื้อแลงก็ไปเอาลูกเอาหลาน พอเควินนี่ดีอันปิ้งส้ม มีตำบักหุ่งแล้วก็มีผักคะแล้วก็มีปิ้งส้มเด้อซุเจ้า อืม ลดหุ่นลดหุ่นพี่น้องกินแต่ผักกินแต่หญ้า กินแต่พืช น้องข้อยเพิ่นลดหุ่นได้สองมื้อเพิ่นใจอยากขาดเพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำ เพิ่นเมื่อย ข้อยเลยเอายาลดหุ่นจากคลินิกนั้นมากินต่อยังห้ามื้อซุมเจ้าเอ้ย ข้อยสิลองเบิ่ง ปิ้งส้มเด้อนี่เด้อปิ้งส้มสามตอน อืม มามาพี่น้องมามากินข้าวเที่ยง ตำมะละกอเผ็ดเผ็ดใส่น้ำมะกอกแหล่ๆน้ำมะกอกเด้อปลาแดกก็อยากแหล่ๆได้ค่ะ มันออกแดงๆแหล่ๆมื้อนี้หั้นใส่น้ำมะกอกตำใส่น้ำมะกอก น้ำมะกอกตั้งแต่สมัยมะกอกหลายๆพู้นแหละ เอาน้ำมันเมียนเราแช่แข็งเมียนหั้นนะ ข้อยก็ยุบหน่อยนึงข้อยบ่ได้กินหลายดอกข้อยนะ ลดหุ่นพี่น้องเอ้ย กินพอกระเพาะบ่ขึ้น ปะให้น้องเขากิน
คนหนึ่งคนนั้นเนาะก็เมื่อยติ
ส้มส้ม บ่อยากมากูเห็นเพิ่นคือน้ำลายไหล อืม
อ่ะ
อืม
อืม
คือจะคือสองมื้อบ่
ของลูก อืมกูมีอาการแต่มือทำอิดเลย
อืม กินไม่ต้องชิม
กินอยู่ตอนทำอิดเนาะ ตอนเช้าเนี่ยกูไปป้อนมาเควินนะมือไป เมื่อไหร่ก็ได้
ยังไงเนี่ย ยังในขู่เด้สิหาโต
มือต่อมาอะไร
อืม
อืม
ยังสิหาโต
อยาก เลย
ต้มซั่วแล้วใส่ใบมะขามไปหลายบ่นะ
แซ่บว่ะ กลางคืนนะ ได้จะจ่อยน้อยจะขาดเรียกไปเลย น้อยของงอกฮะ
ได้ปะ
ได้จะหาตัว คุ้มอยู่ได้มา
ไป ก็ไปขับถึงน้องอะไรวะ
อ่ะมันคือกะ ขาดเลยหมูไปเลยขาดเลยขาดแปดโมงมาเลย
มันตกแห้ง ตกอีกอ่ะ เนาะ
ฟ้าบ่ห้องแล้วเนาะ
อืม
ฟ้าห้องออกหลาย
มือได้ได้เติบมา มือน้อยบ่ทัน
หาหกสิบ
บ่ทันมันมันไวโพดว่ะ รีบไปรีบรีบไป
ให้แม่เอามือแนมทักหลาต้มในแอนเอามือแนม อืม
ตอนนี้กูกิน
ชื่อแบงให้พอน้ำทิพย์กับจ้าแล้วว่าเอาไว้ต้มก็ที่มันออกมาเลยต้มมันกินได้เหลือสิบตัว
อืมคือฟังแล้ว
ก็ต้มก็ได้ค่ะ ต้มไม่ให้สิบตัว
เขาเอาเขา เอากิน
เขาเทหนทางแล้วแหละ
อืม
ฮะ เอาใช้มันว่าคือแล้วเลยสะ
เนาะมันทางไงน่ะ
หนทางเฮือนแม่นพลอยน้ำทิพย์
ออกมาฮอดลูกโค้งเลย
อืม
โอ้เทลงไหนสนับประทานลงนะ เอาคนจะไปเทนะ
เอ้ยมันว่าแล้วแหละ
แม่นมันเขาจะผิดหนทางเที่ยวตี มันทางไงมันก็แล้วเนาะ
ไม่อยาก อืม บ่น่าคุณท้าบัง อันใช่ว่าเทหนทางของผักกระตูแล้วแหละแล้วแล้วมันว่า
งงเลย เรื่องจังไดวะ
จากละ
เทอ้อมเพื่อนนะเดี๋ยวนี้ฮะ ตัวนุกฮะ หนาฮะ หนาห้องน้ำฮะเต็มไปแล้วบัดนี้ฮะ ข้างพี่ก็ฮอด น้องปลาเลยหัวเอ้ยมากเอาเบิดอ่ะ เบื้องหน้าเฮือนอยู่แล้ว เบิดทำนั่นแหละข้างหลังก็ฮอดกูเลย
ไหวอยู่
ติดนั่นเลย เต็มเบิดเดินนะ เฮ้ยจังได
อืมน้ำผลแห้งระวังเลย เป็นไฟ
หมื่น
อืม
เห็ดคือเขาเห็ด
หัวขันน้องป้าน่ะก็มาก ตีแบบใส่หันเลย เฮ้ฮอดพุ่นผู้ใด
ลดหุ่นว่ะ
อืม
นักคนเดียวเจอมาแล้ว
เคยเด้ จอยเอง
เมื่อถ้ากินเย็นๆใส่นอนเย็นใส่
ก็ให้งด เหล้างดเบียร์
เราเบียกไปกินอยู่แล้ว
งด น้ำอัดลม
นมก็ไปกินกาแฟนมตะโดนกัน
รสของทอดของมีแป้ง
บ่ลดก็ลดอยู่แล้วเฮ้ยบ่กิน
บอกกินเลยจ้ะ
เออก็ต้องบ่กินโลด
จบ
อืม
เจ้าบ่กินเองมันบ่ลดหยังนะ เจ้านั่นก็บ่อยากเจ้าว่ะ
อืม
อ่าให้กินหยังน่ะ
อืมบอกนะ เหมือนเอากินเนาะ ก็คอยปรับสมดุลมาแล้ว
คนนั้นก็ว่าของอบด้วยเหรอ
เนื้อข้าวเจ้าบวงหนึ่งก็ยังบ่เบิดโพ
บ่แม่นคือเขาเขาพอกินคือปลามินกับประเทศยังเนาะ เมื่อยก็นั่งอยู่ซื่อเขาไปเมื่อยไปดุกเฮ็ดเวียกอะไรล่ะ
อ่า เนี่ยมันละ
อืม
มันค้าขาย
มันก็มีแต่อยากตายเท่านั้นแหละ
อืม มากันทำกลางคืนเนี่ยจ้ะ เป็นไรค้าขาย
เอาขึ้นเอาก้อนมือทำอิฐค่ะ ปักดังมาเอิ้น
อ้าวอ่างมึงตัดบูอยู่เกต
เอามือหุ้มมืออ่ะ
เกต
อืม
อ่างมันลุกมึงคือแห้งอีแหละ
อืม
ตั้งบูอยู่มันซึ่งเรา
ซึมแห้งแล้ว
กินจำได้แต่ละมื้อก็กินจำนี้แล้วกินเขาบ่ได้กินหลายได้ แต่ก็บ่เห็นที่ลงกระดกกระดอก จะได้สิเพิ่มมานี่ให้ แต่เบิ่งมื้อที่สองเนาะ สองที่สาม
เออคนมือกินน้อย
อืม
น้องอิ่มแล้ว
นี่มาได้กินยังหลายแต่ละมื้อซ้ำนี้นะเพื่อก็บ่ได้คิดซัก มันจับมันแจกแต่ก็แล้ว
อ้าวก็คือนี่แล้วข่าวเศร้าอ่ะอ่ะ
พอเช้ากูก็กินนั่นน่ะไข่หน่อยนึง เอามาเงาะสิหามา กินเถอะ
อุ้ยลงเลยกู มันก็กันยัง ปกติโลนึงก็ยังเปิดพ่อคนเดียวค่ะ มันป้อนไป
เป็น
ฝากติดตามช่องคลิปน้อยร้อยลีลาเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อ